ไปซื้อนะกุ้ง
ครับ เขาเล่นการกล่องสุ่มขอเล่นบ้างนะครับ ผมนะฮะ
นี่
นะครับ ลองสุ่มดูว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ผมนะฮะกล่องนี้ 499 บาทนะครับผมผม500แล้วแหละนะครับนะฮะ
อย่างนี้เขาได้สุ่มแน่เลยค่ะ
เดี๋ยวขอลองสุ่มดูก่อน จะคุ้มไม่คุ้มดูกันนะครับเขาเล่นกันบ้างเอาบ้าง
จะสุ่มหรือจะซุ่มนะคะตอนนี้
ปึ๊บ
สุ่มนะคะฉีกก่อนนะคะก่อนแกะสุ่ม
กล่องสุ่มนะครับปึ๊บมาดูกันครับ ว้าว
ว้าว
ตื่นเต้นแทน
ตื่นเต้นแทน
อ้าวแกะไม่หมดเลยนะ
หุยน้ำแข็งอยู่นานมากเลย
เฮ้ยแข็งอยู่เลยอะ
โอ้
เฮ้ยกั้งกระดาน เดี๋ยวนั้นเฮ้ย
กั้งกระดานเหรอ
ใช่กั้งกระดาน
กั้งกระดาน
นี่
กั้ง
กังธรรมดา
โหกั้ง
กังเยอะมาก
โห
กั้งเยอะมากกั้งไม่หมดกั้งนะครับ ไม่หมดกั้งนะครับ
นี่ก็โลประมาณเท่าไหร่วะกั้งเนี่ยปกติไปซื้ออะโลละร้อยปะกุ้ง
กั้งกระดานทำไมกินได้อะ
โอ้ ก็มันเหมือนนะกุ้งเนี่ยแหละโป
หรอหอยหลอดนะครับ
โอ้โอ
คุ้มไหมคะ
้
คุ้มไหมอะ
กินไม่เป็นนะคะหอยหลอด
หอยหลอดโอ้โห
โอ้น้ำแข็งเขานานมากเลยเนาะ
มันเอาน้ำแข็งเฮียอะไรใส่มาวะ
ปู
มีล็อบสเตอร์สักตัวไหม หอยเชลล์
หอยเชลล์
เฮ้ยมามาไอ้เฮียเอ้ยนึกว่าปลาหมึก
อะไร
หอยเชลล์
เขาน่าจะให้เยอะสิเพราะว่าผิดพลาด
หอยเชลล์
อื้อหือ
หอยเชลล์หอยเชลล์นี่ปลาอะไร
ปลากระพง
กระพง
โอ้ปลากระพงหนึ่งตัว
ไม่หมดนะจ๊ะวิปูหมึกไม่มีเลยอ่ะวันเนี้ยวิ
อะไรวะกลมๆมะม่วงเหรอ
หอย
เฮ้ยเผื่อได้อะไรเมโล่เมโล่อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ
หอยอะไรอ่ะ
หอยหอยสังปู
โอ้ยกินได้เหรอ
อ้าวที่เขาไปซื้อมากินแล้วเจอหอยเม็ดเมโล่อะไรน่ะ
กั้งกระดาน
กังกระดาน
ปู
ปูแล้วก็เรียกปูลมปะเนี่ย
ไม่ใช่ ป
ปู
ู ปูลายเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ
อืมร้านที่ร้านหมูกระทะก็ชอบขายกันกินเลยนะ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไม่มีหมึกนะครับวันนี้ครับผมนะ หมึกไม่มีนะครับวันนี้
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
โอเคถามว่าคุ้มไหมห้าร้อยบาท อืม โอเคครับ